วันนี้ Channel Freedom IT ของเรานะครับ พามาเที่ยวที่เขาค้อนะครับ เป็นรีสอร์ทชื่อเดอะพายเนาะเดอะพายเขาค้อนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมา test Wi-Fi ให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อม Wi-Fi ของ เอ่อ ที่เดอะพายเขาค้อรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Wi-Fi เขาแรงไหม อันนี้เป็นสัญญาณ ห้าจี นะครับเพื่อนๆ test ด้วย Oppo เอ เก้าสาม นะครับ นี่ นะครับ อันนี้คือดาวน์โหลดนะฮะ เห็นไหมอันนี้คือดาวน์โหลดนะครับ ห้าสิบกว่าเมกนะครับ ก็ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ นี่เห็นไหม เขามีคลื่น สองจุดสี่ กับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ให้บริการด้วยนะครับสำหรับรีสอร์ทแห่งนี้นี่ อัปโหลดนะครับ ประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก นะครับ
เอาใหม่
สี่สิบกว่าวิ่งไปถึง สี่สิบ กว่าแล้วก็มีนะครับ ใครที่มีงานเนี่ยสามารถเอางานมานั่งทำได้ด้วยนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งเวลาเราตัดต่อวิดีโอเนี่ยสามารถอัปโหลดขึ้นได้ทันใจเลยนะครับ ถือว่าแรงนะ ถ้าเป็น Wi-Fi ห้าจี ของทางรีสอร์ทเขาอะ ดาวน์โหลดอยู่ที่ ห้าสิบหก แล้วก็อัปโหลดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง เมกะบิต per second นะครับ ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ เพียงพอเดี๋ยวเรามาดู test สัญญาณ Dtac สามสิบ เมก เอ่อ สี่จี ของ Dtac กันนะครับ โปรที่ผมใช้ตอนนี้คลื่น สี่จี เต็ม speed เลยนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันว่ามันจะได้สักกี่ มันจะได้สักกี่เมกนะฮะ
ทำยังไงคะไม่เข้าใจ อ่ะเดี๋ยวยายย่าง
นี่ ตอนนี้ประมาณ สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ เมกะบิต per second นะฮะ นี่ อ่ะ ตอนนี้ประมาณ สิบหก เมกะบิต per second นะครับน้องๆ อ่ะอ่ะตอนนี้นะครับคลื่น สี่จี ของ Dtac เนี่ยซิมของผมจะเป็นซิม สามสิบ เมกะบิต per second นะครับ ตอนนี้ดาวน์โหลดวิ่งอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า เมกะบิตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอัปโหลดนะครับ อัปโหลดประมาณ หกจุดเจ็ดสาม เมกก็ถือว่าสัญญาณใช้งานได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่ได้อับสัญญาณอะไรถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็คลื่นของ วันทูคอหรือว่าของ เอ ไอ เอส เนี่ยก็เต็มเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆจะเปิดใช้งานสัญญาณ สี่จี หรือ ห้าจี เนี่ยก็สามารถใช้งานได้อย่างสบายมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ทางที่เรามาเนี่ยก็ไม่ได้ชันมากนะครับ ของผมวันนี้เอารถเก๋งมาขับครอบครัวนะครับ ก็ถือว่ามาได้เนาะไม่หนักเกินไปรถเล็กๆก็สามารถขึ้นได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะทางโค้งเยอะนิดนึงก็ฝากเพื่อนๆขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็หวังว่านะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ